สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง POJJI SAY กับผมพจจิ commentator football ที่รีวิวรถได้นิดหน่อยนะครับ หลังจากเกมตกค้างใน matchday ที่ สามสิบสี่ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เกมที่มีความหมายต่อทั้ง สอง ทีมครับ นั่นก็คือท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ผลปรากฏว่าเรือใบสีฟ้าครับ สามารถบุกไปเอาชนะไก่เดือยทองได้ถึงท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับ ได้ สอง ประตูจากเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ส่งผลให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับกลับขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงอย่างเป็นทางการ โดยนำหน้าอาร์เซนอลอยู่ สอง คะแนนด้วยกันนะครับ ตอนนี้แชมป์ตกไปอยู่ในมือของเป๊ปกวาร์ดิโอลาอีกครั้ง เป็นผู้กุมชะตาชีวิตตัวเองอีกครั้งนะครับ ว่าจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งสมัยได้หรือเปล่านะครับ แต่อีกหนึ่งทีมครับ นั่นคือเจ้าบ้านอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ ผลการพ่ายแพ้ในเกมนี้ส่งผลให้พวกเขาพลาดโอกาสจะแย่งอันดับ สี่ มาจากแอสตันวิลล่าอย่างเป็นทางการเช่นกันนะครับ ตอนนี้ตามหลังสิงห์ผงาด ห้า คะแนน และเหลือการแข่งขันเพียงแค่ หนึ่ง นัด เท่ากับว่าตอนนี้สเปอร์ยกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกให้กับแอสตันวิลล่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แอสตันวิลล่าในการคุมทัพของอูไนเอเมรี่เนี่ยได้กลับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสำเร็จในรอบ สี่สิบเอ็ด ปีนะครับ หลังจากครั้งท้ายเนี่ยต้องย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าแปดสอง แปดสาม ครั้งนั้นวิลล่าได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกหรือที่ตอนนั้นยังใช้ชื่อว่ายูโรเปียนคัพในฐานะแชมป์เก่าครับ ฟังไม่ผิดครับแอสตันวิลล่าเคยได้แชมป์ยูโรเปียนคัพหนึ่งสมัยครับ ในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าแปดสอง นัดชิงชนะเลิศครับแอสตันวิลล่าพบกับบาเยิร์นมิวนิกและคนทำประตูชัยคนไทยรู้จักกันดีครับ นั่นก็คือปีเตอร์วิทนั่นเอง ปีเตอร์วิทต้องบอกน้องๆงี้ก่อน คนที่ดูคลิปนี้ และเป็นเด็กรุ่นหลังเนี่ยอาจจะไม่รู้จักปีเตอร์วิทปีเตอร์วิทเคยมาคุมทีมชาติไทยครับ เป็นกุนซือฝีมือดีคนหนึ่งที่เหล่านักเตะไทยในยุคนั้นไม่ว่าจะเป็นโค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิด รวมถึงอาตะวันศรีปลาอะไรพวกนี้เขายอมรับนับถือความเป็นปีเตอร์วิทมากๆนะครับปีเตอร์วิทเข้ามาคุมทีมชาติไทยเป็นอีกกุนซือคนหนึ่งที่คุมทีมชาติไทยค่อนข้างนานครับหลังจากนั้นก็จะไม่ค่อยนานละก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไปปีเตอร์วิทเป็นคนยิงประตูชัยครับให้แอสตันวิลล่าเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์คว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพเป็นเกียรติประวัติให้กับสโมสรหนึ่งสมัยนับตั้งแต่นั้นจนถึงปัจจุบันนี้นะครับและหลังจากนั้นครับในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ถึง หนึ่งเก้าเก้าสาม วิลล่าจะจบที่ สอง ของตารางคะแนน หรือในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ถึง เก้าหก ครับ วิลล่าได้อันดับ สี่ แต่ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าในช่วงซีซั่นนั้นครับ หนึ่งเก้าเก้าสอง เก้าสาม หรือจะ เก้าห้าเก้าหก ทีมจากอังกฤษยังได้โควต้าเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้นครับ ตอนนั้นยูโรเปียนคัพยังใช้ให้โควต้ากับทีมที่เป็นแชมเปี้ยนของลีกเท่านั้นที่ได้โอกาสเข้าไปร่วมการแข่งขัน เพราะฉะนั้นจะได้อันดับ สอง อันดับ สาม อันดับ สี่ ยังไม่มีสิทธิ์ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะ เพราะฉะนั้นนับตั้งแต่ปี หนึ่งเเก้าแปดสอง แปดสาม เป็นต้นมาครับแอสตันวิลล่าไม่เคยได้เข้าสู่ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนโควต้าในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ที่เพิ่มทีมอันดับ สอง ขึ้นมา แต่ว่าทีมแรกที่ได้อันดับ สอง และได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกลับกลายเป็นนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะฮะ ซึ่งถ้าเราพูดถึงคำว่ายูโรเปียนคัพย้อนกลับไปครับ ในยุคยูโรเปียนคัพที่ไม่ใช่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยังเป็นทีมที่เอาแชมป์แต่ละลีกเข้ามาร่วมการแข่งขัน เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลานั้นเนี่ยแต่ละทีมที่เข้าไปร่วมการแข่งขันยูโรเปียนคัพเนี่ยจะเป็น the best ของแต่ละลีก แล้วก็ทีมจะไม่ได้เยอะมากเท่าทุกวันนี้นะ เท่าทุกปีนี้ช่วงเวลานี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราพูดถึงยูโรเปียนคัพขึ้นมาแล้ว มันมีเหตุการณ์หนึ่งครับที่ทำให้เราเนี่ยต้องย้อนคิดกลับไป และเหตุการณ์นั้นครับมันส่งผลต่อฟุตบอลลีกอังกฤษที่โดนยูฟ่าแบน ห้า ปีด้วยกันที่หมดสิทธิ์เข้าร่วมยูโรเปียนคัพหรือยูฟ่าคัพนะตอนนั้น หรือคัพวินเนอร์คัพหมดสิทธิ์ครับ ห้า ปีตัดสิทธิ์ไปเลย เดี๋ยวเรามาเล่าย้อนกันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นกับศึกยูโรเปียนคัพย้อนกลับไปครับในปี หนึ่งเก้าแปดห้า ครับวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมครับก็มีการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศยูโรเปียนคัพปกตินั่นแหละ เล่นกันที่สนามเฮเซลสเตเดียมในกรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมนะครับคู่ชิงในวันนั้นครับเป็นการพบกันระหว่างลิเวอร์พูลพบกับยูเวนตุสครับลิเวอร์พูลยุคนั้นนี่ต้องบอกว่ารุ่งเรืองเกรียงไกรสุดๆไปเลยนะครับนำทัพมาโดยเอียนรัชและก็เคนนี่ดาวกิชซึ่งลิเวอร์พูลเป็นแชมป์เก่าด้วย หวังจะมาป้องกันแชมป์ที่ประเทศเบลเยียมในสนามเฮเซลสเตเดียมเนี่ยแหละ พบกับยูเวนตุสที่ตอนนั้นมีมิเชลพลาตินี เป็นตัวสำคัญครับเป็นตัวชูโรงให้กับม้าลาย ปรากฏว่าก่อนการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้น หนึ่ง ชั่วโมงครับ มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เมื่อทีมแฟนบอลทีมลิเวอร์พูลครับก็เดินทางมาเบลเยียมปกตินั่นแหละ ซึ่งแต่ละทีมทั้งยูเวนตุสรวมถึงลิเวอร์พูลเนี่ยแฟนบอลมาร่วมกว่า สองหมื่นห้าพัน คนครับ ปรากฏว่า มีการปะทะคารมกัน ตอนถ้าย้อนกลับไปในยุคนั้นเนี่ยต้องบอกว่าแฟนบอลอังกฤษ ถูกขนานนามว่าฮูลิแกนครับ ฮูลิแกนในที่นี้คือแฟนบอลที่ เขาเรียกว่าค่อนข้างมี inner แรง มีมีจิตใจที่แบบ มีผลกระทบอะไรต่อกับคำพูดที่ใส่เข้ามานิดหน่อยไม่ได้ แล้วก็ชอบเหมือนไปใช้ขออนุญาตใช้คำว่าราวีคนอื่น เช่นกันครับกับแมตช์นี้ครับแฟนบอลลิเวอร์พูลได้เริ่มไปพูดเยาะเย้ยได้ไปพูดส่อเสียดกับทางยูเวนตุสครับ ซึ่งยูเวนตุสเนี่ยก็ เข้าชิงมาในปีนั้นเนี่ย เพื่อหวังล้างแค้นให้กับโรม่าเพราะว่าในปีก่อนหน้านั้นที่ลิเวอร์พูลได้แชมป์ลิเวอร์พูลชนะโรม่าถึงกรุงโรมทำให้ยูเวนตุสก็หมายมั่นปั้นมือว่าเฮ้ย เดี๋ยวเราจะ ล้างแค้นให้เพื่อนร่วมลีกในอิตาลีละกัน ลิเวอร์พูลก็ได้เยาะเย้ยเยาะเย้ยไปเยาะเย้ยมาปะทะคารมกันไปปะทะคารมกันมาแน่นอนว่าคนเราย่อมมีอ่าเขาเรียกว่ามีสติมีสมาธิขีดจำกัดมีอารมณ์ในการรับที่ขีดจำกัดหลังจากนั้นนักแฟนบอลของยูเวนตุสครับเริ่มไม่ยอมทำให้เกิดการปะทะกันมีการตีมีการทำลายรั้วแล้วก็คือต้องบอกงี้ก่อนว่าณเวลาการแข่งขันวันนั้นเนี่ยมีพื้นที่แบ่งออกเป็นให้เฉพาะคนเบลเยียมเข้าไปดูด้วยแต่เจ้ากรรมครับไอ้บริเวณตรงนั้นเนี่ยดันไปมีคนไปขายให้กับแฟนบอลยูเวนตุสทำให้สถานการณ์ตรงนั้นเนี่ยไม่มีตรงกลางตรงแทนที่ตรงกลางนี่เป็นแฟนบอลเบลเยียมเข้ามาชมเปล่าเลยกลายเป็นยูเวนตุสทำให้แฟนบอลยูเวนตุสกับลิเวอร์พูลครับมันใกล้กันก็เลยมีการปะทะกันเกิดขึ้นนอกจากนั้นครับเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดครับมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่การตีกันแต่ปรากฏว่าก่อนการแข่งขันจะเริ่มขึ้นครับอัฒจันทร์ครับของสนามเฮเซลสเตเดียมเนี่ยเกิดถล่มลงมาครับทุกคนถล่มลงมาทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น สามสิบเก้า คนนะครับและก็เป็นคนอิตาเลียนถึง สามสิบสอง เบลเยียมอีก สี่ แล้วก็ฝรั่งเศสอีกสองนะครับแล้วก็เป็นชาวไอร์แลนด์เหนืออีกหนึ่งคนแล้วก็บาดเจ็บกว่าอีกหกร้อยคนแต่ที่เซอร์ไพรส์มากคือไม่มีคนอังกฤษเสียชีวิตในเหตุการณ์นี้นะครับก็ถือว่า ก็โชคดีไปโดยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก่อนเกมการแข่งขันแมตช์นี้จะเริ่มขึ้นเนี่ยมีแฟนบอลรวมถึงคณะกรรมการต่างๆครับได้พยายามเรียกร้องให้ยูฟ่าเปลี่ยนสนามเฮเซลสเตเดียมเป็นสนามอื่นเพราะมองว่าเฮเซลสเตเดียมถูกใช้งานมากว่า ห้าสิบห้า ปีแล้วณตอนนั้นนะ ห้าสิบห้า ปีนะตอนนั้นยังไม่เคยถูกบูรณะซ่อมแซมหรือปรับปรุงให้มันแข็งแรงขึ้นแต่ยูฟ่าก็ยังยืนยันว่ารอบชิงชนะเลิศที่ลิเวอร์พูลพบกับยูเวนตุสจะต้องแข่งที่เฮเซลสเตเดียมสุดท้ายอัฒจันทร์ก็ถล่มลงมาครับแต่ถ้าเป็นยุคปัจจุบันเนี่ยคงยกเลิกการแข่งขันไปละแต่ตอนนั้นครับฝ่ายจัดการแข่งขันรวมถึงทางตัวแทนยูฟ่าได้ตัดสินใจให้แข่งต่อให้เริ่มการแข่งขันและมีการแข่งขันเกิดขึ้นครับสุดท้ายครับนักเตะทั้งสองทีมมันก็ไม่ได้โฟกัสกับเกมหรอกจิตใจมันไม่ได้อยู่ที่การเล่นฟุตบอลละแต่ก็ต้องเล่นไปครับตามผู้จัดให้สั่งให้เล่นสุดท้ายยูเวนตุสก็เอาชนะลิเวอร์พูลไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์และคนยิงประตูชัยก็คือมิเชล พลาตินีนะครับกลายเป็นแชมป์ยูโรเปียนคัพสมัยแรกของทีมม้าลายยูเวนตุสครับแต่ก็ผมเชื่อว่า ก็คงไม่ได้ดีใจแบบเฮสุดเสียง ไม่ได้ดีใจแบบสุดกำลัง เพราะว่ามันเกิดเรื่องน่าเศร้าเกิดขึ้นก่อนนั่นเองนะครับ และนี่คือหนึ่งในเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับวงการลูกหนังครับ จริงๆโศกนาฏกรรมเกี่ยวกับลูกหนังเนี่ยมีอีกหลายเรื่องเนาะเดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสครับ เดี๋ยวเราทาง POJJI SAY จะมาเล่าให้ฟังกันนี่เป็นเพียงหนึ่งในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ขอแสดงความเสียใจย้อนหลังไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้กับครอบครัวญาติญาติผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนั้น แล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็ลิเวอร์พูลก็โดนแบนไปทั้งหมด หก ปีด้วยกันนะครับ ส่วนสโมสรจากอังกฤษก็โดนยูฟ่าแบนห้ามเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด ห้า ปีครับ และนี่ก็คือยูโรเปียนคัพในยุคก่อนหน้านี้ก่อนเปลี่ยนชื่อเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกส่วนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นนี้ทีมไหนจะเป็นแชมป์ระหว่างเรอัลมาดริดกับบโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็รอติดตามกันต่อไป และพรีเมียร์ลีกครับอย่างที่บอกไปว่าตอนนี้แชมป์อยู่ในมือกับอยู่ในมือของเป๊ปกวาร์ดิโอลาแล้ว เพราะฉะนั้นโอกาสที่เป๊ปจะปล่อยหลุดมือยากมากๆแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับมีโอกาสได้แชมป์พรีเมียร์ลีกสี่ปีซ้อนเป็นสมัยแรกในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลอังกฤษเป๊ปกำลังจะขีดเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับพรีเมียร์ลีกอีกครั้งนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่มาพูดถึงในวันนี้ของช่อง POJJI SAY นะครับแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดไลค์ให้ด้วย แล้วก็กด Subscribe ช่อง POJJI SAY ใน YouTube ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้มีทั้ง Facebook และก็ TikTok ยังไงก็ไปกดติดตามกันได้นะครับ ฝากด้วยนะครับ รบกวนด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ